สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยมาทำโจ๊กเจนะคะ ในโจ๊กนะคะ พี่อ้อยก็จะปรุง รสด้วย ซุปนะคะ ซุปผง เจนะคะ แล้วก็จะตีเป็นพวกเนื้อไก่เจใส่ลงไปในนั้นด้วยเนาะ จะเห็นว่ามี เป็นชิ้นเล็กๆ วันนี้พี่อ้อยใส่เป็นหมูกรอบนะคะ หมูกรอบเจเนาะ หรือหมูสามชั้นเจนะคะ ไม่ได้ทอด เส้นหรือว่าไม่ได้ทอดปลาท่องโกเนาะ ก็ใช้ตัวนี้แทน ใส่เยอะหน่อย กรอบๆอร่อยดีค่ะ ขิง พี่ว่าเป็นคนชอบทานขิงนะคะ เวลาไปเห็นคลิป <laughs> น้องๆที่บอกผัดขิงแล้วไม่มีขิงพี่อ้อย เราเป็นคนชอบทานเนาะ พี่อ้อยผัดขิงพี่อ้อยจะไม่ใส่อะไรเลยเนาะ พี่อ้อยก็จะใส่แต่ขิงกับตัวโปรตีนอะไรประมาณนั้นนะคะ ใส่ซอสนะคะ แล้วก็พริกไทย พี่อ้อยใช้เป็นพริกไทยดำนะคะ ป่นเองเนาะ เสร็จแล้ว เพราะว่าพี่อ้อยเตรียมไว้นะคะ เพราะว่าของพวกนี้เนาะ ถ้าไม่เตรียมนะคะ มาเริ่มตั้งแต่แรกเนี่ย พี่อ้อยตัดต่อคลิปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามือถือพี่อ้อยอ่ะ บางทีพอเราจะทำนะคะ เขาไม่ให้เราตัดต่อเนาะ เป็นมือถือน่าจะหลายปีอยู่ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ทำเป็นเจนะคะ จะไม่มีไข่ลวกเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ